สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม อันนี้เราอยู่กับเครื่องทำความสะอาดนะครับ airbot iClean Pro นะครับผมที่สามารถที่จะดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นพร้อมกันได้ครับ ตัวนี้ราคาถูกมากๆครับ ผมซื้อมาเนี่ยไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปได้ประมาณ 25 นาทีครับ เอาพูดง่ายๆว่าทำความสะอาดห้องหนึ่งเนี่ยเหลือๆเลยนะครับ 2 ห้องก็ยังเหลือนะครับ 3 ห้องนี่เกิน 20 นาทีอาจจะต้องเผื่อนิดหนึ่งนะครับผม แต่เท่าที่ใช้มา 5 เดือนกว่าๆนะครับ ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆกับ เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ครับ แล้วก็น้ำหนักเขาเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 3 โลกว่านะครับ รวมน้ำหนักของน้ำที่อยู่ในถังน้ำดีไปด้วยก็ประมาณ 4 โลได้นะครับผม ค่อนข้างโอเคนะครับ น้ำหนักเบาถือง่าย แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเคยใช้ไม้ถูพื้นแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็เลยพอที่จะบอกได้ว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับบ้านที่ใช้งานที่มีเด็กที่ต้องทำความสะอาดถูพื้น ดูดฝุ่นไปด้วยถูพื้นไปด้วย หรือว่าเก็บเศษอาหารนะครับ เช่นอาจจะเป็นร้านอาหารที่ไม่ได้ใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะที่จะใช้งานได้ดีเลยครับ ตัว airbot iClean Pro เนี่ยครับค่อนข้างใช้งานที่จะง่ายนะครับผมเพราะว่าปุ่มเขาเนี่ยมีอยู่ 2 ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ ก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่ม Eco กับ Max นะครับผมซึ่งจะทำความสะอาดแบบปกติ แล้วก็แบบดูดแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอีกปุ่มที่อยู่ข้างหลังด้ามจับนะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสเปรย์น้ำมามากกว่าเดิมนะครับ เช่นเวลาที่เราเจอพื้นที่มีคราบเหนียวมากๆนะครับผม คือปกติเราเปิดเครื่องเนี่ย น้ำมันก็จะสเปรย์ออกมาอยู่แล้วนะครับ ในการถู แต่ถ้าเรากด trigger ข้างหลังเนี่ยครับ มันจะมีน้ำสเปรย์ออกมาเยอะเป็นพิเศษครับผม แล้วตรงหน้าจอก็จะขึ้นนะครับว่ามีการสเปรย์นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ พื้นมันก็จะดูฉ่ำกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ว่าตัวดูดของเขาเนี่ยก็ดูดแห้งนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ด้านบนเป็นถังน้ำดีนะครับผม ถังน้ำดีเนี่ยเราก็ใส่น้ำสะอาดนะครับ เอาไปสำหรับใช้ทำความสะอาดสามารถใช้มือถอดมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวถังน้ำดีนะครับ ก็จุน้ำนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลายร้อยมิลลิลิตรได้สบายนะครับผม ส่วนถังน้ำเสียนะครับ ก็สามารถจุได้เยอะมากๆนะครับ เราก็ทำความสะอาดได้ประมาณ 2-3 ห้องเลยแหละ แล้วก็เอาไปเทได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าห้องไม่ได้เปียกอะไรมากนะครับ ไม่ได้มีน้ำหกบนพื้นเนี่ยครับ ก็พูดง่ายๆว่าทำความสะอาดเสร็จก็ไปเทก็เหลือๆเลย ส่วนหน้าจอเนี่ยครับเขาก็จะแสดงหลายอย่างนะครับ ทั้งแบตเตอรี่นะครับผม เวลาที่ทำความสะอาด โหมดที่ทำความสะอาดนะครับ แล้วระหว่างที่เราทำความสะอาดเนี่ยครับเขาก็จะบอกเวลาที่เราใช้ไปด้วยนะครับผม พูดง่ายๆว่าถ้าทำความสะอาดในโหมดปกติเนี่ย ถ้าถึง 25 นาทีนะครับ มันก็จะตัดนะครับ แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะลดลง เหลือ 0นะครับผม ตรงส่วนฐานเนี่ยครับเขาก็จะมีตัวแปรงลูกกลิ้งนะครับสำหรับทำความสะอาดนะครับทำหน้าที่ก็คือ ดูดฝุ่นถูพื้นด้วยในตัวนะครับผมพอถอดผ้าถูพื้นเนี่ยออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแกนผ้าขนๆนะครับ มีทั้งแปรงแข็ง แล้วก็ขนนุ่มๆในตัวนะครับ อยู่ด้วยกันมีหน้าที่ก็คือ เก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ ถูพื้นขัดพื้นไปในตัวนะครับ ตัวแปรงเนี่ยเขาจะหมุนประมาณ 26,000 รอบต่อนาทีนะครับผม ตัวนี้เนี่ยครับนอกจากทำความสะอาดแล้วนะครับ ทั้งขัดพื้นดูดฝุ่นนะครับ เก็บฝุ่นจากขนของมันนะครับ มันยังสามารถที่จะดูดน้ำได้รวดเร็วด้วยนะครับ เวลาที่พื้นเปียกนะครับผม ก็สามารถที่จะซับน้ำได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียว ตัวนี้ถ้าซื้อสำรองนะครับ ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ผมก็ซื้อมาแล้วเหมือนกัน เวลาที่เราใช้งานนะครับ เราก็แค่หยิบออกมานะครับ จับมันนอนลงแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดเปิด เขาก็จะพร้อมทำความสะอาดนะครับ ง่ายๆนะครับ อยากดูดเร็วขึ้นแรงขึ้นไปที่ Max Mode นะครับผม Max Mode นะครับ นี่ก็จะแรงหน่อยนะครับ Eco Mode ใช้ได้อยู่ 25 นาทีนะครับ Max Mode ใช้ได้ 20 นาที ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม เวลาดูดฝุ่นถูพื้นนะครับ ไม่ต้องเร็วนะครับผมไม่ต้องแบบดึงเข้าดึงออกแบบนี้นะครับ ใช้แค่แบบลากช้าๆนะครับ ไปช้าๆกลับช้าๆนะครับผม ให้เขามีเวลาได้ขัดพื้นนะครับ เพราะว่าตัวลูกกลิ้งเนี่ยครับเขาหมุน 28,000 รอบต่อนาทีนะครับ ดังนั้นสบายๆครับผม ค่อยๆดึงเข้าดึงออกนะครับ พื้นก็จะสะอาดไวและแห้ง ดูเสร็จจะพักนะครับ อยากพักก็แค่ ดันไม้มาด้านหน้าครับ ไม้เขาก็จะตั้งได้เองแบบนี้ครับ แล้วก็พักงานนะครับ หรือว่าจะเอาไปชาร์จก็ได้นะครับ ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้ว ตัวเครื่องนะครับที่ผมชอบก็คือตัวถังน้ำดีนะครับเขาจะมีไฟเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมมันทำให้เห็นว่ายังมีน้ำอยู่ในถังน้ำดีนะครับ พอน้ำหมดเนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับทำให้เห็นว่าน้ำหมดแล้วก็จะขึ้นเตือนนะครับว่า clean water tank empty นะครับผมแปลว่าน้ำหมดแล้วให้เราเติมถังน้ำดี ผมคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องบีบซอสมะเขือเทศลงพื้นนะครับ เวลา สาธิต เครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันเป็นสีนะครับมองเห็นง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพอใส่ลงไปเนี่ยมันเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับผม ค่อนข้างมีความเหนียวกำลังพอดีพอดี แล้วก็ส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับซอสมะเขือเทศเนี่ยก็ถือว่าโหดประมาณหนึ่งแล้วครับเพราะถ้าเช็ดไม่หมดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเหนียวติดพื้นได้ครับผมทีนี้เนี่ยครับเราก็จะกด เปิดเครื่องดูดนะครับทำความสะอาดดู เห็นไหมครับ รอบเดียวจบเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเจอพวกฝุ่นนะครับ แต่เนี้ยผมจะเทฝุ่นลงไปให้มันดูเยอะกว่าปกตินะครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันอะฝุ่นบนพื้นห้องมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วเราจะเปิดเครื่องทำความสะอาดให้ดู
Charging. Eco mode.
ไม่ต้องทำเร็วนะครับ ไม่ต้องดึงเร็วนะครับ ค่อยๆดึงไปนะครับ แล้วก็ดึงกลับ บางบ้านเนี่ยครับก็จะมีเด็กๆใช่ไหมครับ ก็จะมีพวกขนมนะครับที่หกอยู่ตามพื้น ผมมีเศษคุกกี้ด้วยนะครับ เศษคุกกี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนยๆมันๆนะครับ แล้วก็เวลาติดพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เช็ดออกยากนะครับผม หรือว่ากวาดก็ไม่หมดนะครับอ่ะผมขยี้เลยนะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูดดูนะครับ ว่าได้ไหมนะครับ
Charging. Eco mode.
เป็นยังไงครับ แล้วเราก็ดูดที่เหลือต่อให้หมดนะครับ
Charging. Eco mode.
เราก็ยังเห็นนะครับว่าจะมีพวกเศษที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่นะครับ แต่เศษพวกนี้มันสามารถที่เอามือหยิบได้นะครับ แต่ก็เป็นข้อจำกัดของตัวเครื่องดูดนะครับ ว่ามันจะดูดไม่ได้ สาเหตุที่มันดูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเลยความสูงของตัวนี้ครับ ตัวแปรงเนี่ยครับ ตัวช่องเนี่ย มันก็เลยเข้าไปไม่ได้นั่นเองครับผม สิ่งที่ผมดูดในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นเปียกนะครับ สมมุติว่าพื้นเนี่ยจะต้องเปียกด้วยน้ำที่เต็มแก้วประมาณนี้นะครับ หกใส่พื้น ผมก็จะ เทน้ำไปนะครับ น้ำ หมดแล้วนะครับ น้ำเกือบเต็มแก้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาทิชชู่นะครับ ใส่ลงไป แฉะนะครับ แฉะเลยครับ ลงทิชชู่ไปปุ๊บ แล้วก็ ดูดทำความสะอาดไปนะครับ
Charging. Eco mode.
ทิชชู่ที่ติดอยู่ที่พื้นก็ดูดไปด้วยนะครับ เรียบร้อยเลย เวลาดูดนะครับ ไม่ต้อง ดูดเร็วนะครับ ไม่ต้องดึงเร็ว ช้าๆนะครับผม ให้เขามีเวลาได้ดูดหน่อยนึง ผมก็จะเอาทิชชู่นะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ที่แห้งๆ แปะไปบนพื้นที่เราดูดไปเมื่อกี้ครับ แล้วลองเป่า เห็นไหมครับพอมันไปโดนโซนนู้นที่เปียกที่ยังดูดไม่หมดแทนมันก็เปียกนะครับแต่ว่า ตรงที่เราดูดไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะเป่า กระดาษทิชชู่ให้กระเด็นออกไปได้ครับ เก็บที่เหลือต่อเลยแล้วกัน
Charging. Eco mode.
อันนี้เป็นเคสให้ดูอีกทีนะครับกรณีพื้นสกปรกมากเลยนะครับทั้งขยะอาหารนะครับที่มันหก เลอะเทอะขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับโดยการทำความสะอาดด้วยไม้กวาดนะครับหรือว่าไม้ถูพื้นธรรมดานะครับเพราะว่าเราจะเก็บเอาขยะไปทั้งหมดไม่ได้นะครับเราต้องกวาดขยะก่อนแล้วค่อย ถูพื้นใช่ไหมครับแต่นี้เนี่ยครับเราใช้ตัว ไม้ดูดอันนี้ดูดทีเดียวนะครับผม
Charging. Eco mode.
เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะถูเพื่อความชัวร์อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับถูรอบๆ
Powering off.
เป็นยังไงบ้างครับ
Powered off.
เกลี้ยงแล้วนะครับผม
Please place on the docking station.
ทีนี้พอถูเสร็จแล้วนะครับ
Powered off.
เราก็จะมาดูว่าตัว
Please place on the docking station.
พื้นเนี่ย แห้งไหมนะครับแห้งสนิททีเดียวไหมผมก็จะเอาทิชชู่นะครับ แปะที่พื้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับแปะแล้วก็แนบไปแล้วก็ลองเป่าดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวทิชชู่เนี่ยครับ ไม่ติดกับพื้นสักทีเดียวนะครับผมแต่ว่า มันมีความหมาดประมาณหนึ่งเนี่ยแปะลงไปนะครับแล้ว เป่าคือตัวทิชชู่เนี่ยครับมันมีน้ำหนักมากกว่าเดิมเห็นไหมครับ อาจจะพอมีรอยเห็น ซึมๆนะครับผ้าตัวทิชชู่เนี่ยชื้นๆบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเปียกจน เดินไม่ได้นะครับผมก็สามารถเดินใช้พื้นปกติได้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีความชื้นนิดนึงบนพื้นครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จนะครับเราก็แค่เอาเจ้า airbot iClean Pro นะครับเสียบลงไปนะครับ
Charging. Please start self-cleaning and make sure clean water tank is full and dirty water tank is empty.
เขาจะขึ้นสถานะชาร์จนะครับแล้วก็บอกให้เรากด ปุ่มทำความสะอาดเนื่องจากเจ้า airbot iClean Pro ตัวนี้นะครับสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะครับด้านหลังของเครื่องนะครับมันจะมีปุ่ม ทำความสะอาดตัวเองนะครับผมก็กดลงไป
Start self-cleaning. Roller brush self-cleaning.
เขาก็จะปล่อยน้ำมาทำความสะอาดตัวแปรงนะครับ
Pipe self-cleaning.
โดยหน้าจอเนี่ยเขาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทำความสะอาดกี่วินาทีนะครับผม ประมาณเกือบๆนาที
Self-cleaning finished. Please clean dirty water tank to avoid get stinky.
เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกให้เราเอาถังน้ำเนี่ย ไป ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้น้ำค้างอยู่ในนี้นานๆนะครับ มันก็จะเน่าแล้วก็เหม็นมากๆเลยครับ เวลาเอามาใช้งาน เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ถอดถังออกมาทำความสะอาดครับ ลืมบอกวิธีการถอดนะครับ ถอดง่ายๆนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา พอเราเทน้ำทิ้งนะครับ เราก็อย่าลืมเปิดน้ำนะครับ เพื่อ ล้างตัวถังนะครับ ถังน้ำเสีย ไม่ให้มันแบบสะสมคราบสกปรกไว้ในถังนะครับผม นอกจากถังน้ำดีที่เราต้องคอยเติมนะครับ แล้วก็ถังน้ำเสียนะครับ ที่เราต้องคอยเททิ้งทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ ตัวแปรงสามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ โดยการ ปั่นตัวเองเนี่ยเปิดน้ำใส่ลงไปแล้วเขาก็จะปั่นดูดน้ำเสียขึ้นมานะครับ ให้ตัวแปรงเนี่ยสะอาดสะอาดจริงนะครับ เท่าที่ใช้งานมา เพราะว่าตัวนี้เขามีตัวขัดอยู่ตุ่มๆนะครับ อยู่ที่ฐานอยู่ด้วยนะครับ แต่เวลาใช้ไปนานๆนะครับ ตัวฐานเองก็จะเครอะนะครับ สกปรกได้นะครับ ดังนั้นเราก็หมั่นนะครับ เอาตัวฐานชาร์จนะครับ เอาไปขัดทำความสะอาดนะครับ โดยการถอดปลั๊กออกนะครับ ข้างหลังนะครับ ถอดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาตัวฐานนะครับ ไป ทำความสะอาดนะครับ ขัดให้มันสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเขาทำความสะอาดตัวแปรงเนี่ยก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวขนแปรงนะครับผม เราก็ควรที่จะเอามาทำความสะอาดบ้างนะครับ บางทีเนี่ยมันมีเส้นผมมีอะไรพันอยู่นะครับ เราก็ควรแกะออกมาแล้วก็เอาไปตัดเส้นผมออกนะครับ หรือว่าบางทีเป็นขนยาวๆนะครับ ขนสัตว์อะไรเงี้ยที่มันติดอยู่นะครับ ก็ไปตัดให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวแปรงเนี่ยครับ เราก็เปิดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้แปรงขัดผ้านะครับทำความสะอาดเอานะครับ ในกรณีที่มันมีพวกแบบ เส้นผมหรือพวกคราบสกปรกที่มันฝังแน่นนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็บิดให้มันหมาดหน่อยนึงนะครับ แล้วตรงฐานนะครับ ฐานแท่นชาร์จนะครับก็จะมีช่องกลมๆตรงนี้ครับ เราก็เอาแปรงเนี่ยผึ่งไว้ตรงนี้ก่อนครับ เวลาจะใช้งานใหม่ก็เอามาเสียบเข้าไป เวลาจะใช้งานใหม่นะครับ ก็แค่หยิบมานะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงชิลตรงนี้นะครับ ก็ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวแปรงนะครับ ก็เอามาใช้แปรงขัดผ้าธรรมดานะครับ ในการขัดตัวแปรงให้สะอาดนะครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ผึ่งให้แห้ง ด้านข้างของตัวฐานชาร์จนะครับเขาจะมีแท่นเสียบ ตัว ลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็เอาเสียบไว้แบบนี้นะครับ ผึ่ง ให้สะอาดนะครับ มันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องทำความสะอาดนานๆทีสักเดือนครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ก็คือตรงฐานตรงนี้นะครับผม มันจะสะสมพวกคราบสกปรกต่างๆนะครับ ที่เหนียวๆติดอยู่นะครับ บางทีมันก็จะดูดขึ้นมา แล้วก็มากองกันอยู่ตรงเนี้ยเยอะๆพอสมควรนะครับ เราก็มาเปิดก๊อกนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับผม มันก็จะไม่เกิดคราบสะสมนะครับ หรือว่าเปิดน้ำล้างตัวช่องนี้เลยก็ได้ครับ ช่องน้ำเสียนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัว ถังน้ำเสียกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไปใส่ตัวขนแป้ง เป็นยังไงบ้างครับกับตัว airbot iClean Pro นะครับ ที่เป็นทั้ง vacuum cleaner and wet mop นะครับ ในการ ดูดฝุ่นถูพื้นทำความสะอาดครับ อันนี้เนี่ยถูกที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผมซื้อมานะครับ ตกประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผม ซึ่งเคยดูมาตั้งแต่ตอนราคาแบบ 6,000 กว่าบาทนะครับจนตอนนี้มันราคาค่อนข้างที่จะถูกมากแล้วนะครับ เหลือแค่ประมาณ 5,000 ซึ่งเหมาะกับซื้อใช้งานในบ้านมากๆนะครับ แล้วก็ราคาดีนะครับผมพูดง่ายๆนะครับ ใช้มาประมาณ 5 เดือนเนี่ยไม่มีผิดหวังเลย จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือแค่ว่าตัวพื้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูดแห้งเท่ากับตัวอื่นๆที่แพงๆมากกว่านี้นะครับ แต่ผมก็แสดงให้ดูไปแล้วนะครับ ว่าเราสามารถที่จะวางกระดาษทิชชู่แล้วก็เป่าได้ แต่พื้นเนี่ยอาจจะรู้สึกชื้นๆหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับ ถ้าเปิดพัดลมในห้องเนี่ยก็ พื้นก็แห้งเร็วใช้งานต่อได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย